สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับรถแทรกเตอร์ระดับพรีเมียมจากประเทศเยอรมนีเฟนรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งด้านเทคโนโลยี ความประหยัดและความสะดวกสบายในการใช้งานในภาคเกษตรกรรมยุคใหม่ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของเฟน สองพันยี่สิบห้า คันนี้กันก่อนครับสิ่งแรกที่สังเกตได้คือรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยแข็งแรงและบึกบึนตัวรถถูกออกแบบให้มีความปราดเปรียว แม้จะมีขนาดใหญ่ก็ตามฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ลาดเอียงลง ช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์ด้านหน้าในการขับขี่ กระจังหน้าแบบใหม่ที่มาพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมให้ทั้งความสวยงามและความสว่างที่ชัดเจนแม้ในตอนกลางคืน ล้อหน้าขนาดใหญ่พร้อมดอกยางลึก รองรับทุกสภาพพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นโคลนลูกรังหรือทุ่งนา สำหรับด้านหลังของตัวรถจะเห็นได้ว่ามีชุดต่อพ่วงอุปกรณ์การเกษตรแบบไฮดรอลิกที่สามารถปรับระดับได้ง่าย และมีปลั๊กไฟฟ้าแรงสูงสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆทำให้สามารถต่อพ่วงเครื่องมือทันสมัยได้หลากหลายประเภท พร้อมระบบเบรกเสริมความปลอดภัยเต็มรูปแบบ ในด้านของสมรรถนะเฟน สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด หก สูบพร้อมเทคโนโลยีการฉีดเชื้อเพลิงแรงดันสูงทำให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อย แรงม้า ซึ่งถือว่าแรงมากสำหรับงานเกษตรขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ระบบเกียร์แบบไร้รอยต่อวาริโอ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของเฟนทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมความเร็วได้แม่นยำ ประหยัดน้ำมันและใช้งานได้อย่างราบรื่นโดยไม่รู้สึกกระตุก ระบบช่วงล่างและระบบกันสะเทือนได้รับการออกแบบใหม่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนขณะวิ่งบนพื้นที่ขรุขระ รวมถึงระบบควบคุมอัตโนมัติเฟนโทนที่ช่วยให้ผู้ใช้งานควบคุมรถผ่านหน้าจอดิจิทัล พร้อมการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ช่วยให้สามารถตรวจสอบสถานะของรถแบบเรียลไทม์จากระยะไกล เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารจะเห็นความแตกต่างชัดเจนจากรถแทรกเตอร์ทั่วไป เพราะเฟน สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถยนต์หรูเบาะนั่งปรับระดับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและหน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่ที่แสดงข้อมูลทั้งหมดของตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมันรอบเครื่องยนต์ความเร็วรวมถึงระบบนำทาง จี พี เอส ที่ใช้งานง่ายพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติและกระจกกันเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้การทำงานยาวนานเป็นไปอย่างผ่อนคลาย ไม่เมื่อยล้า ในส่วนของราคา Fendt สองพันยี่สิบห้า ถือว่าอยู่ในกลุ่มพรีเมียม โดยราคาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดล้านห้าแสนถึงแปดล้านสองแสนบาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและฟังก์ชันที่เลือกเพิ่มเติม ซึ่งแม้ราคาจะสูงแต่เมื่อเปรียบเทียบกับคุณภาพวัสดุเทคโนโลยีและความทนทานแล้วถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับเกษตรกรที่มองหาเครื่องมือระดับมืออาชีพ โดยสรุปแล้ว Fendt สองพันยี่สิบห้า คือรถแทรกเตอร์ที่ตอบโจทย์การเกษตรยุคใหม่ได้อย่างลงตัว ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความสะดวกสบายหากใครกำลังมองหาแทรกเตอร์ระดับไฮเอนด์ที่ทั้งใช้งานง่ายประหยัดพลังงานและดูแลรักษาง่าย Fendt คันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ